เพราะว่ามันปรับสุขภาพโดยรวม ทีเนี้ยเวลาเรากินแมกนีเซียมแล้วดีขึ้นน่ะสิ่งหนึ่งที่หมออยากให้ทดเอาไว้ในใจคือพวกค่าเลือดต่างๆของเรา เช่นเบาหวานความดันไขมันในเลือดพวกนี้มันจะเป็นโรคที่มันเอฟเฟกต์หลายๆอวัยวะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบหัวใจไตตับอะไรทั้งหลายอย่างเงี้ยเข้าใจปะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินแมกนีเซียมแล้วดีขึ้น แปลว่าอวัยวะนั้นน่ะมันอาจจะมีปัญหานะ มันอาจจะแบบเรียกร้องการขาดสารอาหารหรืออะไรสักอย่างอยู่ เราต้องไปตรวจเลือดดูด้วย ไม่ใช่ว่านั่งกินแมกนีเซียมอย่างเดียว โอเคไหมคะ เพราะเบาหวานก็ขับแมกนีเซียมออกนะคนเป็นเบาหวานคนกินของหวานมันก็ขับแมกนีเซียมออก เข้าใจไหม คนที่มีเรื่องของ การกินแอลกอฮอล์นะคะ ก็ขับแมกนีเซียมออกเช่นกัน ดังนั้นน่ะบางอย่างมันซ่อนอยู่ข้างใน นะ เพราะนั้นไม่อยากให้พึ่งพาแมกนีเซียมอย่างเดียว บางคนแบบเข้าใจผิดมากบอกว่ากิน2เม็ดแล้วยังนอนไม่หลับก็เลยกิน3เม็ดบอกไม่ใช่ คุณมีโรคซ่อนหรือเปล่า หรือสารอาหารคุณไม่ตรงปกหรือเปล่า ไม่ถูกจุดหรือเปล่า คุณกินโปรตีนวันละ2ซองซะอะไร
แมกนีเซียม7 in 1 สูตรโดยทีมแพทย์มาตรฐานการผลิตระดับสากล มีแมกนีเซียมที่ดูดซึมได้จริงหลากหลายถึง 5 ฟอร์ม ร่วมกับวิตามินดีและ B6 เพื่อบำรุงปลายประสาท กดสั่งซื้อที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะคะ